No, no, no. A.
ขวบเก้าเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
แม่
อ๋อ นั่งเหรอคะ
โอ้ อะไปหนูมา
มาไหน มานี่เหรอ มานี่เหรอคะ อะไรอะคะ กินได้ไหม
โอ้
เอาให้หม่าม้ากินหน่อยสิคะ กินได้ไหม กินได้ไหมคะ
กินค่ะ
กินค่ะ เก็บไว้หน่อย เก็บไว้หน่อย เก็บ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 ไว้ก่อน อ้อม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  อร่อยมากเลยลูก น้ำหนักสิบสองโลครึ่งละ ครบเก้าเดือน เล่นของอะไรลกไปหมดเลย
โอ้ โอ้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  เย้。